เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เผลอหลับไปครับ อันนี้ กะมา อัดให้ไหมครับ มันเผลอหลับไป รู้สึกตัวก็เลยลุกขึ้นมาอัดให้จักหน่อยก่อนครับ มาอยู่กับ นี่แหละครับ เจ้าของช่องเนาะนี่ อันแมวนี่ครับฟักทอง มาพูดคุยทักทายกันเรื่อง หวยฮานอยคือเก่าแหละครับผม เฮาก็จะมาเว้าถึงว่าเฮาเนี่ย หมู่ว่านเนี่ยครับ เฮาให้เด่น เป็น4เด่นเป็น4ร่องเป็น6มื้อนี่6มา3ตัว3น้อยแต่เฮาก็เอามันบ่ได้จักน้อยเลยนะครับ6เด่นร่องเป็น6เนี่ย เฮาให้6ไว้4ตัว บ่มาจักโตนะครับผมเฮาจะมาเว้ากันเรื่องนี้ละก่อนครับผม มันก็คือว่าเฮาเอามันบ่ได้มา3น้อยมี6หมดแต่เฮาก็เจาะบ่เข้าครับ นี่แหละครับดวงครับดวง มา3ตัวแต่เฮาให้ไว้4ตัว6เฮาเนี่ยแต่ว่าเฮาเอาบ่ได้เลยจักตัวเฮาก็เลยมาเว้าพูดถึงกันก่อนนะครับผมระบายความว่าดวงของเฮานี่เจาะบ่ตรงเลยครับมันบ่เข้าให้เลยครับ มาเบิ่งผล ฮานอยกันจักหน่อยก่อนครับ ผลฮานอยพิเศษเนาะ ผลฮานอยพิเศษ3ตัวบนก็จะเป็น199เนาะ199นี่ เฮาก็มี มันก็บ่มาให้เนาะเบิ่นมื้อนี้เนาะ มันมาเป็นหามแทนเนาะครับผม199ล่างเป็น60ข้อนี้แหละครับ60นี่เฮาก็เจาะบ่มีครับหลุด อย่างเดียวเลยมื้อนี้ครับ ส่วนฮานอยปกติ บนจะเป็น166 166หามอีกแล้วครับ16เข้ากับบ่มีเฮามี6 1 6 2 1 6อย่างเงี้ยบ่มีครับหลุด ล่างจะเป็น57เฮามี47ก็ไปอีกครับหลุด2น้อยนี่ก็ใจแป้วแล้วเนาะถ้าคน ก็ถอดใจไปแล้วถือว่าน่าจะบ่ได้กันเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามันไปเข้าน้อยที่3ให้อยู่ครับกว่าจะมามันก็ไกลเนาะ ก็เข้าใจนะครับข้อนี้เนาะ บางคนอาจจะบ่ไหวแล้วครับอาจจะหยุด แต่ก็ต้องเอาไหมครับมื้ออื่นครับ ฮานอย VIP ก็จะออกก็จะเป็น496 6อีกแล้วแต่เฮาเอาบ่ได้ อันข้างล่างก็จะเป็น48เฮาก็เข้า48ก็จะมาก็อยู่ตั้งน้อย3แล้วเนาะมื้อนี้เนาะก็จะเข้าได้นะครับ เข้าตรงๆ48ไปเข้าฮานอย VIP อยู่ครับ จังไดก็ต้องเบิ่งติดตามกันไปเด้อครับผม อันนี้ก็เพิ่งตื่นขึ้นมา มันเผลอหลับเมื่อยหลาย เมื่อยหลายรุ่นน้อยนำ หลับไปเลยครับ ตีหนึ่งแล้วครับผม ก็จะได้มาอัดลงให้เนาะ มาอยู่น้ำกันก่อนครับ อยู่น้ำกันพูดคุยทักทายกันไปครับ ก็เฮาก็ต้องฝากให้กำลังใจเบิ่งกันไปนะครับผมฝากให้กำลังใจคือว่า เขามาให้กำลังใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม มาเฮาก็ได้คำนวณไว้แล้วมื้อนี้มื้อ ฮานอย วันอาทิตย์ครับ ฮานอยวันอาทิตย์ประจำงวดวันที่12กรกฎาคมพ.ศ. 2563เอาขอมาตอบคอมเมนต์หน่อยขอมาตอบคอมเมนต์จักหน่อยก่อนครับคอมเมนต์ก็ไว้ก็คือว่าที่ว่า อาจจะว่าเว้าเร็วเว้ายานบางคนก็พิมพ์ว่าเว้าเร็วก็คือว่าถ้าแม่นเว้าเร็วก็คือย้อนเบิ่งจักหน่อยครับเสียเวลานิดนึงครับย้อนเบิ่ง ถ้าแม่นว่าเว้าเร็วเนาะ บางคนก็ว่าเว้ายาน เว้ายานไปเฮาก็ บางคนก็ยังว่าฟังบ่ทันนะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับ เฮาก็อยากให้ ไอ้แบบว่า
โอ้ยยุงครับ
เฮาก็อยากให้เข้าใจว่าเฮาก็อยากตามใจถูกใจทุกคนแหละครับ ยุ่งเมื่อกี้นี่ยุ่งครับ มาเฮาได้เฮ็ดไว้คำนวณไว้แล้วครับผม มื้ออื่นวันที่12เฮ็ดได้เป็น เด่น เป็นศูนย์ มื้ออื่นได้เด่นเป็นศูนย์เด้อครับยุ่งก็ตามมาอีหลีอีหลอแท้เฮาก็บ่อยากขามันเนาะ มื้ออื่นเฮ็ดได้เด่นเป็นศูนย์ รองเป็น7จะมาให้บ่ครับ จากสถิติจากต้นเดือนมาฮอดมื้อนี้ แต่มันจะเข้าอยู่น้อยนึงบางทีก็เข้าสองน้อย11มื้อบ่ทันหลุดเด้อครับ เด่นเป็นศูนย์รองเป็น7มาจดครับจด ตัวเน้นตัวแดงให้07 09 07 กับ 09เด้อครับ 0 จับคู่มากก็จะมี 00 ให้ 00 เบิ้ลไว้เลยครับ 00 01 06 หาตัวกันไว้ 51 อันนี้ยุ่งตัวใหญ่ใหญ่ ไอ้ที่หนึ่งครับทวน ให้ตัวเน้นคือ 07 กับ 09 จับคู่มามี 00 01 06 51 เบิ่ง อาจจะโชว์ว่ามันกวนใจตลอดเลยเนี่ยครับ ยุ่งตัวใหญ่ใหญ่ มาลองเป็น7ลองเป็น7เลขก็ต้องมีเขาไม่รู้ต้องเข้าใจกันนะครับผมเนาะเฮาก็เลือกเป็นแนวทางนะครับแนวทางลองเป็น7 7ก็จะมี 72 73 74 79ตัวกันครับตัวกันเป็น96 96ให้ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ 72 73 74 79แล้วก็ กันไว้ครับ96มาจับคู่3ตัวจักหน่อยหนึ่งครับ3ตัว3ตัวให้709แล้วก็800 00เลยนะครับ แล้วก็307แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ573นี่แหละครับผม แนวทางของช่องเฮาเนาะมืออื่นเนาะ ขอให้เขา น้อยแรกๆไว้ก่อนครับถ้ามันเข้าแล้ว ให้หยุดครับ ถ้าแม่นไผยังตามช่องอยู่นะครับทางช่องอยู่นะครับ ขอให้มืออื่นนี่แหละเข้าครับ ถ้าแม่นหลุดก็ต้องขออภัยกันนะไว้ณตรงนี้เลยนะครับผมเนาะเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะออกอีหยังเฮาก็ได้คิดคำนวณของสูตรเฮานี่ เอามาคิดร่วมกันทั้ง3น้อยเลยนะครับ เฮาก็ตั้งขึ้น3น้อยที่ว่าผลมันออก แล้วก็มาจับคู่กันนะครับผมเฮ็ด2สูตรครับ ในตัวเลขนี่มีให้มันเฮ็ดจับไป2สูตรกันไว้นะครับ จังใดก็ฝากเบิ่งกันไปนะครับผมเนาะ ฝากเบิ่งกันไปครับ ให้กำลังใจกันไปกับทางช่องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ กดแชร์ ถือว่าเป็นบุญเป็นทานนะครับผม ถ้าแม่นได้ผู้ใดพ่อใดพ่อหยังก็ทำบุญทำทานนะครับผมเนาะ สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆพรุ่งนี้นะครับผม ยุ่งกับบินบินบินอยู่ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า